เขาเอิ้นปลาหยังยาย
ปลาทอง
ปลาทองบ่โอ้ยผมว่ามันสิใหญ่คักอยู่นี่ พูดอะพูดอะตัวใหญ่ก็มีพูดอะพูดอะ
เออตัวใหญ่กับพอ
พูดอะ โอ้มันสิใหญ่ขึ้นกว่านี้อยู่นี่พูดอะงามคือแท้วะ งามงามงาม ไปย่างไปมึงฟังนั่นวะ มันได้ยินเสียงคนมันนั่น มันลอยมาหาแล้วมันสิคิดว่ามันจะได้กินเงีย
อืม
นี่ มีหลายสีตัวนี้พูดอะโอ้เห็นเขาละมาเลยวะ ปลาทองว่ามันตัวละแพงอยู่บ่นี่ ปลาทองนี่ บ่ต้องเอื้อนยากวะ ปลาทองเอาเงี้ยอย่างมันกินยาเงี้ย
เอาอันนั่นไอ้อาหารปลาหละ
อาหารปลาของมันนะโอ้มีปลาสีอันดำขาวอะ ดำเงินว่ามันขาว มามามากินเหยื่อกินเหยื่อบ่มีเนาะให้หยอดให้มันเนาะ ยามมื้อแลงให้มันเที่ยเดียวบ่ยามเช้าแลงมันบ่
เล่าแล้ว ยามมื้อเช้ามันได้เวลามันเห็นได้ยินเสียงเจ้าของมันก็ ยวบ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 อยู่แล้วอยู่หันแหล้ว
ยอมยอมติ อ่างไว้จังซี่ก็ดีเนาะ ยุงบ่กล้าลงแล้วยุงเสร็จเบิดแล้ว กินน่ะ เลี้ยงไว้ ชม เฮ็ดจั่งซี้บ้านเราก็เย็นพร้อมเนาะ
เนี่ย
บ้านเราเย็นพร้อมเด้
เอาค่ะเสร็จ